คุณผู้ชมฮะมาตามเรื่องร้อนๆเรื่องนี้กันดีกว่ากรณีการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมาจริงๆไม่ได้มีข่าวอะไรมาก่อนหน้านี้เลยนะฮะเกี่ยวกับจะโยกย้ายอธิบดี ดี เอส ไอ แต่สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่า คณะรัฐมนตรีมีมติโยกย้ายอธิบดี ดี เอส ไอ โอ้หลายเรื่องเลยฮะเรื่องหุ้นโอ้โหก็มันแก้ยากนะ
ใช่ค่ะ
เรื่องหมูเถื่อนบางคนก็บอกเจอตออีกอ่ะเอาเป็นว่าคุณประชาจะมารวบรวมไทม์ไลน์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างจนท้ายที่สุดต้องย้ายอธิบดี ดี เอส ไอ ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมประชาหลีรักษาพิทักษ์กับล้วงลึกการเมืองประเด็นร้อนวันนี้ที่จะมาคุยกันก็คือเรื่องของหมูเถื่อนแล้วก็พัวพันไปถึงเรื่องของการย้ายอธิบดี ดี เอส ไอ ล่าสุด ประเด็นวันนี้ก็คือเด้งอธิบดี ดี เอส ไอ เซ่นหมูเถื่อนหรือผสมโรงทางการเมือง ก็บอกว่าเป็นประเด็นร้อนทางการเมืองจริงๆท่านผู้ชมภายหลังจากที่ครม.มีมติ เรื่องของการโยกย้ายอธิบดี ดี เอส ไอ ก็คือพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลออกจากตำแหน่งแล้วก็ให้ไปนั่งเป็นรองปลัดกระทรวงยุติธรรม อย่างที่ทุกคนทราบล่าสุดเนี่ย ก็เป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว ตัวพันตำรวจตรีสุริยาแต่ว่าก่อนหน้านี้ถ้าใครจำความได้ ตัวอธิบดี ดี เอส ไอ ซึ่งเป็นอดีตไปแล้วท่านผู้ชมก็มีคดีนะท่านผู้ชมมีเรียกว่าถูกคาดโทษจากนายกรัฐมนตรีถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้ก่อนที่ตัวคุณเศรษฐาทวีสินจะเดินทางไปประชุมเอเปกครั้งที่สามสิบที่สหรัฐอเมริกาสิบสองพฤศจิกายนก่อนเดินทางไปประมาณช่วงบ่ายเนี่ยมีการเรียกท่านผู้ชมเรียกว่าเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปหารือเกี่ยวกับสามปัญหาตอนนั้นสามปัญหาที่ตัวนายกโฟกัสก่อนเดินทางไปประชุมเอเปกเนี่ยท่านผู้ชมก็มีอยู่สามเรื่องสามเรื่องก็หนึ่งก็คือเรื่องของรถบรรทุกน้ำมันเกิน ซึ่งตอนนั้นก็มีคดีเรื่องของส่วยรถบรรทุกสองก็คือเรื่องการแก้ไขปัญหาการลักลอบนำเข้าเนื้อสุกรเถื่อนก็คือหมูเถื่อนนี่แหละแล้วก็สามก็คือมาตรการรักษาความปลอดภัยนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะในช่วงของไฮซีซั่นปลายปีที่ใกล้จะถึงวันนั้นก่อนไปเนี่ยก็จะเห็นว่านายกเนี่ยก็มีการเชิญนี่แหละทั้งตำรวจทั้งอธิบดี ดี เอส ไอ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็คุยกันออกรถออกชาติแต่ว่าในช่วงที่คุยกับอธิบดี ดี เอส ไอ เนี่ยนายกแหมหลุดพูดเลยแล้วก็สื่อก็จับได้ชัดเจนนะท่านนายกก็บอกว่าผมเชิญท่านมาพบ ท่านมาที่ทำเนียบรัฐบาลรอบหนึ่งทำไมช้าจังจัดการให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหม มันจับมาได้ตั้งเยอะแยะแล้วทำไมไม่สั่งการสักทีหนึ่งผมสั่งการไปแล้วก็ไม่ทำไม่หาตัวรายใหญ่ เข้าถึงตัวไม่ได้สักทีตอนนี้มีกี่รายตอนนี้จับมาสิบรายแล้วใช่ไหมนี่ท่าน ท่านผู้ชมก็เรียกว่าเป็นช่วงที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยเรียกว่าแหมใช้คำว่าดุก็ได้จะว่าดุจะว่าเอ็ดตัวอธิบดี ดี เอส ไอ แล้วก็แหมสื่อก็ไปจับภาพได้พอดีตอนนั้นแล้วก็ได้ยินเสียงชัดเจนนะผู้ชมก็เป็นตอนที่ท่านก่อนจะบินไปเอเปกตอนนั้นก็มีการนำเสนอข่าวใหญ่โตว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยก็คาดโทษอธิบดี ดี เอส ไอ เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาหมูเถื่อนซึ่งหลายคนก็มองว่ามันล่าช้าตัวนายกก็มองว่าล่าช้าแล้วก็ไม่ทันการ ภายหลังจากท่านเดินทางไปเนี่ยท่านผู้ชมไปถึงที่อเมริกา ไปประชุมเอเปกก็ไปสัมภาษณ์อีกรอบหนึ่งท่านผู้ชมไปให้สัมภาษณ์ที่เอเปกอีกรอบหนึ่งที่สหรัฐอเมริกาไปให้สัมภาษณ์วันนั้นวันที่สิบห้าพฤศจิกายนก็คล้อยหลังไป สองสาม วันวันนั้นเนี่ยท่านก็เท้าความมันมีเรื่องในตลาดหลักทรัพย์ซึ่งตอนนั้นก็มีข่าวว่าเมา ว่าผู้ซื้อขายรายย่อยเนี่ยต้องการที่จะบอยคอตไม่ทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์นายกก็ยกปัญหาเรื่องนี้มาพูดแล้วก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังแล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยก็มอบหมายให้ตัวคุณกิติรัตน์ ณ ระนองซึ่งเป็นประธานของนายกรัฐมนตรีเนี่ยประธานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเนี่ยไปแก้ไขปัญหาแล้วก็ไปคุยกับคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และก็ตลาดหลักทรัพย์กลต.เกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งนายกก็บอกว่าการพูดคุยกับนักลงทุนรายย่อยเนี่ยเป็นแสนคนเนี่ยเป็นเรื่องที่ลำบากไม่รู้จะคุยกับใครแต่ว่าก็ยืนยันภาษีจากธุรกรรมการขายรัฐบาลนี้ก็ไม่ได้เก็บภาษีจากกำไรการขายหุ้นก็ไม่ได้เก็บนโยบายการลงทุนกองทุน แอล ที เอฟ ก็ออกมาให้ตามที่ต้องการหากจะต้องการอะไรก็บอกมานายกก็พูดเลยบอกว่าไม่ได้ประชดนะเรื่องนี้แล้วก็ไม่ได้อารมณ์เสียด้วยแต่อยากรู้ความต้องการของผู้ซื้อรายย่อยในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยว่าต้องการอะไรเพื่อที่จะได้แก้ปัญหาได้นายกก็เกริ่นอย่างนี้ท่านผู้ชมแล้วจู่ๆก็มาเข้าเรื่องปัญหาเนี่ยท่านผู้ชมท่านก็พูดต่อไปว่าผมไม่ได้อะไรเลยเกี่ยวกับตลาดหลักทรัพย์ผมไม่ได้ยุ่งอะไรเลยไม่ได้ไปรบกวนไม่ได้ไปทำให้ใครมีปัญหาซึ่งวันนั้นผมก็อารมณ์เสียใส่ ดี เอส ไอ นี่ท่านก็เล่าย้อนกลับไปนะท่านผู้ชมว่า วันนั้นที่ผมอารมณ์เสียใส่ ดี เอส ไอ เนี่ยก็เป็นเรื่องหุ้นมอนี่ท่านก็ยกมาหนึ่งก็คือเรื่องหุ้นมอสองก็คือหุ้นสตาร์คซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ความไว้วางใจในตลาดมีน้อย เรื่องเกิดมานานเท่าไหร่ก็ยังไม่จบเสียที แล้วท่านก็บอกเลยว่าติดอยู่ที่ ดี เอส ไอ ไม่ใช่เรื่องหมูอย่างเดียวนี่แหละท่านผู้ชม นักข่าวแล้วก็คนที่ตามเรื่องนี้ก็เลยถึงบางอ้อว่าอ่าเหตุที่นายกรัฐมนตรีโกรธอธิบดี ดี เอส ไอ ก็คือพันตำรวจตรีสุริยาเนี่ยไม่ใช่เรื่องหมูเถื่อนอย่างเดียวท่านผู้ชมมันไปรวมถึงเรื่องปัญหาหุ้นสตาร์คแล้วก็หุ้นมอซึ่งมีปัญหาเรื่องของการโกงผู้ซื้อขายรายย่อยการปั่นหุ้นการอะไรพวกนี้แหละในตลาดซึ่งมีปัญหาเนี่ยมาพอสมควรแล้วแล้วก็ตั้งเป้าว่าจะให้พันตำรวจตรีสุริยาเนี่ยไปแก้ไขปัญหาแต่ว่า ตั้งแต่ตัวนายกมาเนี่ยก็เรื่องนี้ก็ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมท่านผู้ชมก็เลยทำให้นายกนี่แหละ เรียกว่าติดใจว่าตัวอธิบดี ดี เอส ไอ เนี่ยทำงานล่าช้าแล้วก็ สองประเด็นนี้แหละท่านผู้ชมเรื่องหมูเถื่อนแล้วก็เรื่องหุ้นทั้งมอทั้งสตาร์เนี่ยก็กลายเป็นประเด็นที่หลายคนมองว่าเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยปลด อดีตอธิบดี ดี เอส ไอ ออกจากตำแหน่งเราไปดูเส้นทางพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลท่านผู้ชมแหมเรียกว่าท่านก็ เส้นทางรับราชการนี้ก็เรียกว่าโลดโผนพอสมควรท่านเนี่ยปริญญาตรีนี่จบนักเรียนนายร้อยตำรวจนะปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปริญญาโทคณะสังคมศาสตร์สาขาอาชญาวิทยาและก็บริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยมหิดลปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เส้นทางรับราชการเริ่มต้นเนี่ยท่านเป็นตำรวจนะท่านผู้ชมเป็นตำรวจแล้วก็สังกัดเริ่มแรกเนี่ยก็เป็นรองสารวัตรงานสาม สำนักงานตำรวจสันติบาลทำหน้าที่การข่าวหาข่าวด้านการเมืองแล้วก็ต่อมาก็เป็นรองสารวัตรสภ.โพแก้วจังหวัดนครปฐมทำหน้าที่เกี่ยวกับชุดปราบปรามโจรกรรมรถยนต์หัวหน้าชุดปราบปรามยาเสพติดแล้วก็เป็นรองสารวัตร กองกำกับการสองกองปราบปรามทำหน้าที่เป็นชุดสืบสวนสอบสวนกองกำกับการสองกองปราบแล้วก็ขึ้นเป็นสารวัตรงานสี่ ตำรวจสันติบาลสองสำนักงานตำรวจสันติบาลนี่ก็คือช่วงแรกที่ท่านเป็นตำรวจหลังจากนั้นท่านก็โอนย้ายท่านผู้ชมมารับตำแหน่งเป็นพนักงานสอบสวนคดีพิเศษเจ็ด ที่คดีอาชญากรรมระหว่างประเทศสำนักกิจการต่างประเทศและคดีอาชญากรรมระหว่างประเทศกรมสอบสวนคดีพิเศษอันนี้ก็มาเริ่มต้นขึ้นงานที่ ดี เอส ไอ นะท่านผู้ชมนะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไต่เป็นหัวหน้ากลุ่มงานคดีความมั่นคง แล้วก็ขยับเป็นผู้อำนวยการส่วนสำนักเทคโนโลยีและศูนย์ข้อมูลการตรวจสอบกรมสอบสวนคดีพิเศษ ขึ้นเป็นผู้บัญชาการสำนักคดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมเห็นไหมเริ่มขึ้นเป็นผู้บัญชาการแล้วแล้วก็ขยับเป็นผู้บัญชาการสำนักพัฒนาและสนับสนุนคดีพิเศษ กรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นผู้บัญชาการสำนักงานคดีเทคโนโลยีสารสนเทศขยับเป็นผู้บัญชาการสำนักคดีอาญาพิเศษหนึ่งเป็นรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนี่ขึ้นเป็นรองอธิบดีแล้วและหลังจากนั้นตัวท่านก็ผกผันอีกครั้งหนึ่งก็ถูกโยกไปเป็นรองเลขาธิการปปสแล้วก็ขยับขึ้นเป็นที่ปรึกษาด้านเฉพาะด้านนโยบายและการบริหารงานยุติธรรมแล้วก็ขยับอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมเป็นผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์แล้วตอนนั้นเนี่ยตัวอธิบดี ดี เอส ไอ ท่านผู้ชมทาง ดี เอส ไอ ก็มีปัญหาเรื่องทุนจีนเรื่องอะไรพวกนี้ก็เลยทำให้ต้องโยกย้ายอธิบดีคนเก่าไปแล้วก็นี่แหละ มีการนำท่านนี่แหละมาเป็นอธิบดี ดี เอส ไอ ช่วงที่พันตำรวจตรีสุริยามาเป็นเนี่ยก็ต้องบอกว่าท่านอยู่ในตำแหน่งเนี้ยเก้าเดือนนะท่านผู้ชม เก้าเดือนเต็มๆที่เป็นอธิบดี ดี เอส ไอ แล้วก็ลุยคดีดังๆเนี่ยใหญ่ๆเนี่ย สามคดีตอนนั้นที่มาเนี่ยที่ผมบอกว่าท่านเนี่ยตอนโยกมาจากผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยท่านผู้ชมก็เรียกว่ามาเป็นรักษาการก่อนนะสิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยก็คือต้นปีนี้แหละก็มาเป็นรักษาการ อธิบดี ดี เอส ไอ แล้วก็หลังจากนั้น ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปีนี้ขึ้นเป็นอธิบดี ดี เอส ไอ แล้วก็ล่าสุดอย่างที่ทุกคนทราบก็คือว่าแหมอยู่ในตำแหน่งแล้วก็ถูกเรียกว่าย้ายไปเป็นรองปลัดกระทรวงยุติธรรมก็ล่าสุด ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ก็ต้องบอกว่า เก้า เดือนที่ท่านรับผิดชอบในตำแหน่งอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยก็มีคดีร้อนๆนะท่านผู้ชมสามคดีสำคัญที่ทำหนึ่งก็คือคดีหุ้นมบริษัทมอรีเทิร์นจำกัด พบความเสียหายก็ประมาณแปดร้อยล้านบาทโดยคดีหุ้นมเนี่ยพบผู้เกี่ยวข้อง ตามความผิดในเรื่องของฐานปั่นหุ้นเนี่ยจำนวนสามสิบสองรายคดีที่สองก็คือคดีบริษัทสตาร์คอร์ปอเรชั่นมูลค่าความเสียหายตอนนี้ก็ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทมีผู้เสียหายโอ้โหเรียกว่าเยอะมากนะท่านผู้ชม สี่พันเจ็ดร้อยสี่ รายมีการแจ้งข้อกล่าวหาบุคคลที่เกี่ยวข้อง สิบเอ็ด รายเป็นบุคคลธรรมดานี่หกรายแล้วก็นิติบุคคลห้ารายนี่เป็นผลงานท่านในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็มาถึงเรื่องล่าสุดนี่แหละก็คือเรื่องของการจับเรื่องหมูเถื่อนจับกุมหนึ่งร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตู้คอนเทนเนอร์ สี่พันยี่สิบห้า ตันแล้วก็พบผู้กระทำผิดสิบรายแยกออกเป็นเก้าคดีท่านผู้ชม เรียกว่านี่แหละก็กลายเป็น คดีใหญ่คดีสำคัญท่านผู้ชมที่เรียกว่า ทำให้พันตำรวจตรีสุริยาเนี่ยก็เป็นที่รู้จักแต่ว่าเรื่องหมูเถื่อนเนี่ยปรากฏว่าก็ยังไม่เป็นที่พอใจนะท่านผู้ชมนะเมื่อวานเนี่ยภายหลังประชุมคอรอมอเสร็จเนี่ยท่านผู้ชมวันก่อนหน้านี้เนี่ยตัวนายกเนี่ยก็ถูกถามเรื่องนี้แต่ว่าท่านก็ไม่ตอบนะตัวนายกก็บอกว่าเป็นการปรับย้ายเนี่ยตามที่ตัวรัฐมนตรียุติธรรมเสนอมา ทีนี้เราไปฟังตัวรัฐมนตรียุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องท่านบอกแบบนี้นี่ท่านอธิบายแบบนี้ท่านผู้ชมเรื่องของการย้ายอธิบดี ดี เอส ไอ เนี่ยบอกว่าเหตุที่ต้องย้ายพันตำรวจตรีสุริยาเนี่ย ไปเป็นรองปลัดยุติธรรมเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากนี่ท่านอธิบายแบบนี้นะหนึ่งนะท่านผู้ชมคือพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรัตน์เนี่ยได้ถูกย้ายไปดำรงตำแหน่งเลขาธิการสอบต ทำให้ตำแหน่งอธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนเนี่ยว่างลง จึงจำเป็นต้องย้ายตัวพันตำรวจโทปาวุฒิวงศรีนินก็คือรองปลัดกระทรวงยุติธรรมเนี่ยไปดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมพินิจ และคุ้มครองเด็กและเยาวชน และก็เนื่องจากตำแหน่งรองปลัดเนี่ยมีความจำเป็นและก็มีความสำคัญที่จะต้องขับเคลื่อนงานนโยบายของกระทรวงในภาพรวมกำกับงานของกรมในกลุ่มภารกิจรวมทั้งประสานงานหน่วยงานต่างๆของกระทรวงนี่ ซึ่งพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเนี่ยท่านก็บอกว่าพันตำรวจ ตรีสุริยาเนี่ยมีประสบการณ์ผ่านงานระดับอธิบดีที่ปรึกษาหลายหน่วยงานเช่น ดี เอส ไอ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ปปสและสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมจึงมีความรู้ความสามารถเหมาะสมกับตำแหน่งรองปลัดกระทรวงที่ว่างลงจากการเสนอแต่งตั้งในครั้งนี้โดยเฉพาะการยกระดับหลักนิติธรรมของประเทศการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในกระบวนการยุติธรรมซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลนี่พันตำรวจเอกทวีท่านพูดมาแบบนี้ขณะที่อีกคนหนึ่งก็คือร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยก็ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะก็บอกว่าเรื่องนี้นะท่านผู้ชมไม่ใช่การเด้งนะ ร้อยเอกธรรมนัสนี่ก็ให้การสนับสนุนนะแล้วก็พูดว่าไม่ใช่การเด้งแต่เป็นการบริหารราชการของกระทรวงยุติธรรมซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ทุกกระทรวงจะมีการโยกย้ายแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยก็บอกเลยนะว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องหมูเถื่อนนะเพราะว่าท่านพันตำรวจตรีสุริยาเนี่ยท่านก็ทำหน้าที่มาดีอยู่แล้ว แต่ว่าตัวคุณหมอ โฆษกรัฐบาลคุณหมอชัยนี่ก็บอกว่าล่าสุดเนี่ยก็เป็นเรื่องนี้แหละเรื่องหมูเถื่อนก็คือเรื่องที่ปราบปรามหมูเถื่อนเนี่ยล่าช้าเดือนหนึ่งแล้วยังไม่คืบหน้าแล้วก็นายกก็สั่งการเรื่องนี้ไป ไปดูคนที่เห็นต่างกับการย้ายครั้งนี้บ้างคุณรสนาโตสิตระกูลอดีตสมาชิกวุฒิสภานะท่านก็บอกว่านี่ให้ข้อสังเกตอย่างนี้คุณรสนาก็บอกว่าทำไมนายกสั่งย้ายอธิบดี ดี เอส ไอ ในช่วงที่กำลังจับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจลักษณะแบบนี้เนี่ยคุณรสนาบอกว่าเหมือนสั่งฆ่าขุนพลกลางศึกมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่า แล้วก็บอกว่าในฐานะที่อดีตเนี่ยเคยเป็นประธานคณะกรรมาธิการศึกษาเรื่องทุจริตของวุฒิสภาเนี่ยก็เห็นความผิดปกติของการสั่งย้ายในคราวนี้เพราะว่าอยู่ในช่วงที่ตัวอธิบดีเนี่ยกำลังตรวจสอบเรื่องหมูเถื่อนการถูกสั่งย้ายทันทีเนี่ยย่อมทำให้สังคมเนี่ยเกิดข้อสงสัยในตัวนายกและครม.แล้วก็เห็นว่า เรื่องนี้เนี่ยมันไม่เป็นธรรมเพราะคดีหมูเถื่อนหรือคดีปล้นหุ้นสตาร์เนี่ยไม่ใช่แค่การเปลี่ยนม้ากลางศึกแต่เหมือนสั่งฆ่าขุนพลมีฝีมือกลางศึกโดยยังคิดไม่ทันว่าจะตั้งใครมารับหน้าที่แทนด้วยซ้ำไป เรื่องนี้เนี่ยคุณรสนาบอกว่าทำให้ความน่าเชื่อถือของรัฐบาลนี้ตกฮวบและสอเขาว่ารัฐบาลไม่กล้าแตะกล้าหัวทุจริตใหญ่สามเศร้าโดยเฉพาะกลุ่มที่มีนักการเมืองนายทุนแล้วก็ข้าราชการระดับบิ๊กนี่คุณรสนาฟาดแบบนี้เลย อีกคนหนึ่งก็คือคุณจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนก็ตั้งคำถามถึงนายกดังๆเลยท่านผู้ชมหนึ่งก็คือว่าถ้ามีปัญหาจากหมูเถื่อนทำไมไม่ย้ายอธิบดีอีกสามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี่คุณจตุพรบอกทำไมย้ายแต่อธิบดี ดี เอส ไอ คนเดียวทั้งๆที่ความจริงเนี่ยมีอธิบดีที่เกี่ยวข้องทั้งศุลกากรปศุสัตว์กรมประมงซึ่งตอนนี้ก็คุณจตุพรก็ใช้คำว่าแหมล้วนแบบอยู่สุขสบายนะท่านผู้ชมนะส่วนอธิบดี ดี เอส ไอ เนี่ยกลับถูกสั่งย้ายจนเกิดข้อสงสัยว่าการค้นหมูเถื่อนที่ห้างสรรพสินค้าล่าสุดเนี่ยก็คือแมคโครเนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญหรือเปล่า ที่ทำให้ถูกย้ายและทำไมรัฐจึงต้องตอบสนองต่อภาคเอกชนก็เหมือนว่าเอาใจภาคเอกชน คุณจตุพรก็ยังบอกอีกว่าการย้ายอธิบดี ดี เอส ไอ เนี่ยนายกเนี่ยไม่คิดจะโกรธอีกสามอธิบดีก็คืออธิบดีศุลกากรปศุสัตว์และก็กรมประมงซึ่งเกี่ยวข้องเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องเถื่อนๆแบบนี้นะแล้วบอกว่า ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องหมูเถื่อนเข้ามาบ้างหรือทำไมไม่เรียกอธิบดีกรมเหล่านั้นมาตรวจสอบมาเอตโลหรือว่ามาตวาดบ้างนี่คุณจตุพรบอกแล้วก็บอกว่าที่สำคัญการบริหารประเทศนั้นถ้าจะมีการรับผิดชอบต้องทุกคนไม่ใช่เลือกจัดการเฉพาะคนใดคนหนึ่งที่ต้องรับผิดชอบเท่านั้นนี่แหละท่านผู้ชมประเด็นการเด้งอธิบดี ดี เอส ไอ เนี่ยตอนนี้ก็มีการมองกันเป็นสองเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการทำงานไม่มีประสิทธิภาพล่าช้าซึ่งคุณพันตำรวจตรีสุริยานิโทนนายกรัฐมนตรีคาดโทษอีกอันหนึ่งก็มีการมองในประเด็นของมุมการเมืองนะว่าเรื่องของการ เด้งพันตำรวจตรีสุริยาเนี่ยเพราะว่ามีคนใหญ่ในกระทรวงยุติธรรมเนี่ยอยากที่จะวางตัวคนของตัวเองนี่มาเป็นอธิบดี ดี เอส ไอ อยู่แล้ว ได้จังหวะปะเหมาะเคราะห์ร้ายของตัวพันตำรวจตรีสุริยาพอดีเพราะว่าถูกนายกเนี่ยเรียกว่าเพ่งเล็งเรื่องการทำงานเนี่ยก็เลยเรียกว่าผสมโรงทางการเมืองไปเลยท่านผู้ชมก็ต้องดูว่าเรื่องนี้จะเป็นไงต่อไปแต่ว่าล่าสุดเนี่ยปัญหาเรื่องหมูเถื่อนเรื่องของการเด้งอธิบดี ดี เอส ไอ นี่ทางประธานกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์สภาผู้แทนราษฎรนะท่านผู้ชมเตรียมเรียกทั้งอธิบดี ดี เอส ไอ ซึ่งตอนนี้รักษาการก็คือพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำ ไป เอ่อเรียกว่าให้ข้อมูลรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เพื่อที่จะได้รู้ว่าตกลงแล้วประเด็นเรื่องหมูเถื่อนเรื่องของการย้ายอธิบดี ดี เอส ไอ นี่มันมีมันเกี่ยวข้องยังไงรวมถึงล่าสุดที่เป็นประเด็นร้อนก็คือกรณีที่ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่ามีอดีตนักการเมืองใหญ่นะท่านผู้ชมเกี่ยวข้องกับเรื่องของหมูเถื่อนนี่แหละก็ต้องดูว่าที่สุดแล้วเนี่ยที่นายกบอกว่าจะเข้ามาจัดการเรื่องนี้เรื่องแก้ปัญหาหมูเถื่อนเนี่ยปลายทางเนี่ยจะไปถึงเบอร์ใหญ่ๆไหมนักการเมือง นายทุนแล้วก็ข้าราชการระดับสูงนี่คือสามกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งหมดก็คือล้วงลึกการเมืองในวันนี้กลับมาพบล้วงลึกการเมืองได้ใหม่ทุกวันอังคารและก็วันพฤหัสสำหรับวันนี้สวัสดีครับ